ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญนะโมตาบอด หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ปีสิบห้า เหรียญรุ่นสอง หลังยันนะโมตาบอด หลวงพ่อกวยปีสิบห้า หายาก จัดสร้างประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ และมีประสบการณ์สูงมากๆ สร้างน้อยหายาก ลักษณะการรมดำจะหนามากครับ เด่นทางมหาอุด แคล้วคลาด กำบัง แต่ด้านเมตตา โชควาสนาเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานก็มีให้เห็นกันมากมาย นะตันโต นะโมตันติ ตันติตันโต นะโมตันตัน เป็นคาถา นะโมตาบอด ที่หลวงพ่อกวยจดไว้ให้ก่อนมรณภาพ ที่จริงแล้ว คาถานะโมตาบอดที่หลวงพ่อกวยใช้ลงหลังเหรียญรุ่นสองนั้น เป็นคนละบทกัน ท่านลงด้วยนะโมตันติสโก นะโมตันตันติสโก นะโมตันตันติ คาถาบทหลังนี้ หลวงพ่อกวยจดไว้ในบันทึกและใช้จารูปถ่ายด้วยเป็นบางครั้ง และแน่นอนว่าท่านต้องใช้บทนี้เสกเหรียญรุ่นสองของท่านด้วย ครั้งหนึ่ง คุณสายพรามณี อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณ ได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อคูณ แจกแก่ผู้ที่มาร่วมงานพระราชทาน เพลิงศพคุณแม่ของท่าน เมื่อหลวงพ่อคูณทำพิธี ท่านเสกให้รวมๆห้านาทีเท่านั้น มีคนได้รับเหรียญที่แจกเอาไปลองยิง ปรากฏว่ายิงไม่ออก จึงพากันประหลาดใจ เสกแค่ห้านาที ทำไมขลังนัก จึงพากันไปถามหลวงพ่อว่าเสกด้วยอะไร หลวงพ่อคูณท่านบอกว่าท่านเสกด้วย นะโมติดตันตาหรือนะโมตันตาติด เป็นอีกบทของนะโมตาบอดครับ คาถาหลังเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อกวยอ่านว่านะโมตันติสโกนะโมตันติตันติสโกนะโม ตันตันติ หลวงพ่อท่านเชี่ยวชาญคาถามากคาถาบทเดียวกันบางครั้งท่านจะลงต่างกันคือลงเต็มบ้างไม่เต็มวรรคบ้าง หรือลงสลับตัวสลับวรรคคาถาบ้างสะกดต่างกันแค่อ่านออกเสียงเดียวกันบ้าง ในบันทึกของท่านหลวงพ่อท่านชอบไล่คาถาคือลงแบบเต็มและย่นไปเรื่อยๆหรือลงแบบสลับไปมา ยากที่จะเข้าใจ หลวงพ่อมีกลยุทธ์ในการลงที่แยบยลมากครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ประวัติหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อกวยชูตินทโรมีนามเดิมว่า กวยปั่นสนเกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีมะเสง ณ หมู่บ้านบ้านแค หมู่เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของคุณพ่อตุ้ย ปั่นสน ซึ่งบ้านเดิมอยู่วิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง มารดาชื่อคุณแม่ตวน เดชมา เป็นคนบ้านแค ท่านทั้งสองมีบุตรและธิดาด้วยกันห้าคน เด็กชายกวย เมื่อโตขึ้นมา โยมบิดาได้ส่งมาเรียนหนังสือกับหลวงปู่ขวด วัดบ้านแค หลังจากหลวงปู่ขวดก็มรณภาพ บิดามารดาจึงได้นำเด็กชายกวยมาเรียนหนังสือขอมต่อกับอาจารย์ดำ วัดหัวเด่น ซึ่งใกล้ๆกับวัดบ้านแค หลังจากนั้นก็มาช่วยทางบ้านประกอบอาชีพทำไร่ไถนาตามภาษาอาชีพของทางครอบครัว ต่อมาเมื่อครบอายุบวชจึงเข้าอุปสมบท โดยมีพระอุปัชฌาย์คือพระชัยนาทมุนี มีหลวงพ่อบาวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์หลิ่งเป็นอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ห้าเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที อายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดโบสถ์ ตำบลโพงาม อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท มีฉายาว่า ชุตินทโล แปลว่า โลกนี้มีแต่ความวุ่นวายของโลก หนักไปด้วยกิเลสตัณหา คือโลภโกรธหลงทั้งสิ้น ถ้าท่านผู้ใดตัดกิเลสตัณหาได้ก็จะถึงซึ่งฝั่งพระปรินิพพาน วิชาการแล่และเทศ เมื่ออุปสมบทแล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่พระกวยชุตินทโลจึงหัดเทศเวสสันดรชาดกกันกุมาร ทาสกัน ท่านนั้น ชอบเทศแลหญิงม่ายซึ่งกล่าวถึงพระนางมันทรี ตอนที่องค์พระเวสสันดรถูกเนรเทศออกนอกเมืองไปบวชอยู่ในป่าหลักฐานในเรื่องนี้คือใบลานเทศต่างๆที่หลวงพ่อเก็บรักษาไว้ และบางอันท่านได้ประทับตราสิงชูคอเอาไว้บางอันหลวงพ่อเขียนไว้ว่าพระกวยสร้างถวายหรือพระกวยสร้างส่วนตัวหลังจากนั้น หลวงพ่อได้ไปเรียนวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาดหรือโรคหาและโรคไข้ทรพิษ เรียนวิชากับหลวงพ่อศรีวัดพระปรางต่อมาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านได้มาอยู่ที่วัดวังขอน ตำบลโพชนไก่สองพรรษาในพรรษาต่อมาได้เรียนธรรมโทแต่พอสอบไล่เป็นไข้ไม่สบายเลยไม่ได้สอบ จึงมาคิดได้ว่าปริยัติธรรมก็เรียนมาพอสมควรจึงอยากจะเรียนวิปัสสนากรรมฐานและอาคมตลอดจนวิธีทำเครื่องรางของขลัง จึงได้เดินทางไปเรียนวิชากับหลวงพ่อศรี วิริยโสภิต แห่งวัดพระปรางจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อได้เรียนวิชาทำแหวนนิ้วซึ่งแหวนนิ้วของหลวงพ่อศรีวัดพระปรางใต้ท้องวงจะตอกตัวขอมอ่านว่าอิติ ของหลวงพ่อกวยก็เช่นกันและท่านยังได้เรียนวิชาอีกหลายอย่างกับหลวงพ่อศรีนี้หลวงพ่อกวยได้ยันแรกที่หลวงพ่อสำเร็จและท่านมั่นใจในยันนี้มากนั่นคือ ยันมงกุฎพระเจ้าซึ่งหลวงพ่อมักใช้ปลุกเสก พระและเครื่องรางต่างๆท่านมั่นใจในยันนี้มากและได้ใช้ยันนี้ลงในหลังเหรียญรุ่นแรกของท่าน โดยบรรจุยันนี้ครบสูตร และท่านยังได้ทำเป็นตรายางเพื่อประทับผ้ายันและถ่ายบางรุ่น คือมีความหมายทางคุ้มครองและช่วยเสริมดวงจนกลายมาเป็น ชื่อยันเสริมดวงที่เรียกกันนั่นเองนอกจากนี้ ตามที่ได้ข้อมูลว่ายันและคาถานโมตาบอดหลวงพ่อก็ได้มาจากหลวงพ่อศรียันนี้ นอกจากใช้จานเครื่องรางแล้วท่านยังใช้บรรจุที่หลังเหรียญรุ่นสองของท่าน หลังจากเล่าเรียนกับหลวงพ่อศรีท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองตาแก้วตำบลโคกช้างอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ที่วัดตาแก้วนี้ หลวงพ่อ ได้ปลูกต้นสมอไว้ ปัจจุบันยังอยู่ หลวงตาสมานเคยไปอยู่วัดหนองตาแก้ว ได้นำไก่แจ้เอาไปนอนบนต้นสมอ ปรากฏว่าไก่ไม่ยอมนอน ไม่ทราบว่าหลวงพ่อได้ลงวิชาอะไรไว้ ทั้งๆที่หลวงพ่อเพิ่งอายุ ยี่สิบแปด ปี พรรษาได้แปดพรรษา แสดงว่า หลวงพ่อเป็นผู้มีอาคมตั้งแต่ยังเป็นพระหนุ่มๆต้นสมอที่หลวงพ่อลงอาคมนี้ ปัจจุบันยังอยู่และไม่มีใครกล้าไปตัดหรือทำอะไร เพราะกลัวอาถรรพ์เคยมีพระบางรูปขึ้นไปตัด แต่ก็ต้องเจอกับอาถรรพ์จนเสียชีวิตมาแล้ว ตำราในโพรงไม้ ต่อมาในวันที่หนึ่งมิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองแขม ตำบลดงคอน อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท อีกหนึ่งพรรษาได้เรียนแพทย์แผนโบราณ ต่อกับโยมป่วน บ้านหนองแขมและเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับหมอใหญ่ บ้านบางน้ำพระ ในขณะที่พักจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองแขม ได้มีเพื่อนภิกษุชื่อแจ่ม ได้เดินทางท่องเที่ยวไปพบตำราเป็นสมุดข่อยอยู่ในโพรงไม้ แต่เอามาไม่ได้ เพราะตำรานั้นมีอาถรรพ์แรงมาก คล้ายมีเทพและเทวดารักษา จึงได้มาชักชวนพระกวยให้ไปดูปรากฏว่า มีตำราอยู่ในโพรงไม้จริง มีรอยคนเอาพวงมาลัยดอกไม้ ธูปเทียนมาบูชาใต้โคนไม้ พระภิกษุกวยจึงได้จุดธูปบอกเล่าและอธิษฐานว่า ถ้าจะให้ข้าพเจ้าเอาตำรานี้ไปเก็บรักษาไว้ ขอธูปที่จุดนี้ให้ไหม้ให้หมดดอก แต่ปรากฏว่าธูปได้ไหม้ไม่หมด พระภิกษุกวยจึงได้เสี่ยง สัตย์อธิษฐานขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้าจะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์แก่วัดและช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น และก็จุดธูปขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายปรากฏว่าธูปได้ไหม้หมดทั้งสามดอก หลวงพ่อจึงได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของตำราและอัญเชิญเอาตำรานั้นมาเก็บไว้ เกี่ยวกับตำรานี้มีคำเล่าลือกันว่า ก่อนหน้านั้นมีคนคนหนึ่งได้นำตำราชุดนี้มาเก็บไว้ในบ้าน ได้เกิดเหตุวิบัติ เจ็บไข้ล้มตาย จึงเอาตำราชุดนี้มาทิ้งไว้ที่ดังกล่าว พระภิกษุกวยเมื่อได้ข่าวดังนั้นก็มาเปิดตำราดู ก็ปรากฏว่ามีลายลักษณ์อักษรบอกไว้ในตำราว่า ตำรานี้ห้ามเอาไว้ในบ้านใครทั้งสิ้นมิฉะนั้นจะชิบหายท่านจึงได้ศึกษาตำรายันและคาถาจากตำราเล่มนี้ปัจจุบันตำราเล่มนี้ยังอยู่ที่วัดหน้าปกเขียนว่าครูแรง ด้วยสีแดง นับว่าหลวงพ่อกวยท่านได้เป็นพระที่ได้ตำราแบบแปลก กว่าพระอื่นๆทั่วไป ส่วนพระภิกษุแจ่มที่เป็นคนพาหลวงพ่อไปเอาตำรานี้ภายหลังได้สึกและผันชีวิตไปเป็น อ้ายเสือเรื่องตำรายันที่หลวงพ่อคัดลอกและเรียนมานี้ปัจจุบันบางส่วนยังอยู่ที่วัดบางส่วนอยู่ที่ศิษย์หลวงพ่อหลายท่าน เช่นที่อาจารย์เวียนมณีใน บ้านท่าทองตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ที่วัดท่าทอง อยู่ที่อาจารย์โอภาส วัดซับลำไยจังหวัดลพบุรีอยู่ที่อาจารย์แสวง วัดหนองอีดุกอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาท ตำราเก่าสมุดบันทึกตลอดจนของเก่าๆที่หลวงพ่อเก็บไว้บางอย่างท่านจะห่อปกด้วยกระดาษและมักจะเขียนว่าห้ามทำสกปรก จะจับถือให้เบามือแสดงว่าหลวงพ่อท่านเป็นคนรักของและมีระเบียบ หลวงพ่อไม่หวงของแต่ไม่ชอบให้ทิ้งขว้าง ตำรายาและเลขยันต์ต่างๆที่ท่านได้จดบันทึกไว้ บางเล่มท่านจะเขียนหน้าปกไว้ว่าห้ามหยิบห้ามจับครูแรง บางเล่มจะเขียนสั่งว่าเปิดดูจุกตายเป็นต้น เมื่อหลวงพ่อออกจากวัดหนองแขมแล้วได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดบางตาหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ได้มาเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ได้เรียนวิชาทำแหวนแขนตะกรุดมีดหมอและอื่นๆศิษย์รวมรุ่นของหลวงพ่อที่เป็นที่รู้จักกันคือ หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จากคำบอกเล่าจากพระภิกษุแบนและพระหลวงตาตลอดจนศิษย์รุ่นเก่าได้พูดตรงกันว่าหลวงพ่อกวยตอนที่อยู่ที่วัดก็เป็นพระที่มีอาคมเหมือนพระทั่วๆไป แต่เมื่อท่านกลับมาจากเรียนวิชาจากเมืองเหนือ เมื่อท่านกลับมาท่านก็เก็บตัว พูดน้อย มีจิตมหัศจรรย์ วาจาสิทธิ์ เรื่องที่หลวงพ่อไปเรียนวิชามากับหลวงพ่อเดิมนี้ มีหลักฐานคือมีรูปถ่ายของหลวงพ่อเดิม มีจานด้วย เป็นรูปถ่ายพรรษาท้ายๆของหลวงพ่อเดิม ลายมือ พบในกุฏิของหลวงพ่อ หลักฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลุงหล่อน คนสักยันต์แทนหลวงพ่อ ตอนนั้นลุงหล่อนได้ทำบุญ และได้ทำรูปหลวงพ่อเดิมมาสองรูปกับแหวนหลวงพ่อเดิมหนึ่งวง รูปนั้นเป็นรูปหลวงพ่อเดิมพรรษาท้ายๆ อีกรูป เป็นรูปหลังแวว หางนกยูง ข้อมูลจากลุงหล่อนได้กรุณาเล่าว่า สมัยนั้นเดินไปกับหลวงพ่อ ตอนนั้นลุงยังหนุ่มๆอายุยี่สิบเศษๆ เดินเท้าจากบ้านแคไปตาคลี ใช้เวลาหนึ่งวัน ไปค้างที่วัดหนองโพสามคืน ลุงหล่อนได้คุยและนวดให้หลวงพ่อเดิมด้วย ลุงบอกว่าหลวงพ่อเดิมนั้นใจดี มีเมตตามาก หลวงพ่อกวยเคยขอเรียนวิชาทำทองเล่นแร่แปรธาตุ แต่หลวงพ่อเดิมไม่สอนให้ ท่านจึงเรียนมาเท่านั้น ต่อมาเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อกลับมาอยู่ที่วัดบ้านแค หลวงพ่อได้ทำการสักให้ศิษย์มีชื่อเสียงโด่งดังมากขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน ทางเดินสมัยก่อนต้องเดินเท้าเอา ลำบากมาก อย่างดีก็ขี่จักรยาน รถสองแถว มีเข้าวัดหนึ่งคัน ออกหนึ่งคันเท่านั้น มีศิษย์สักมาก ได้จดบัญชีไว้ สี่หมื่นสี่พัน คน ต่อมาหลวงพ่อเห็นว่าสมควรแก่เวลา หลวงพ่อได้หยุดสัก เปลี่ยนมาทำพระและแต่เรื่องราวของขลัง เช่น ตะกรุด มีดหมอ แหวนแขน เป็นต้น ช่วงนั้นข้าวยากหมากแพง โจรร้ายเต็มบ้านเมือง โดยเฉพาะแถวภาคกลางตอนล่าง แถบนครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทอง สุพรรณบุรีเป็นแหล่งกบดานของก๊ก เสือร้ายหลายกลุ่ม ชาวบ้านแคก็ได้อาศัยบารมีหลวงพ่อเพื่อคุ้มครองครอบครัวและทรัพย์สิน ของมีค่าต่างๆ ก็จะเอามาฝากหลวงพ่อที่วัด ลูกเมียจะขอ มาขอนอนที่วัด เพราะกลัวโจรฉุด วัวควายก็พากันเอามาผูกในลานวัด จากคำบอกเล่าของคนเก่าๆที่บ้านแค เล่าว่าพวกโจรเสือต่างๆไม่มีใครกล้ากับหลวงพ่อ มีอยู่รายหนึ่งเป็นเสือมาจากอ่างทอง พาสมุนล้อมวัดบ้านแคตอนกลางคืน เห็นว่าวัวควายของชาวบ้านที่ลานวัดมีเยอะมาก แต่ก็โดนตะโพด หลวงพ่อจนต้องรีบพาสมุนกลับและก็ไม่มาแถวบ้านแคอีกเลย เขาว่าในสมัยนั้น เมื่อเสือเดินผ่านวัดหลวงพ่อต้องยิงปืนถวายทุกครั้ง หลวงพ่อไม่ชอบการก่อสร้าง ชอบความเป็นอยู่แบบสมถะ แม้กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นไม้ทรงไทยโบราณ แต่การก่อสร้างนั้น หลวงพ่อยกหน้าที่ให้กรรมการวัด แม้การก่อสร้างก็ให้กรรมการวัดและชาวบ้านทำ ยกเว้นส่วนที่ยากจึงจ้างช่างทำฉะนั้น สมณศักดิ์วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวน และมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบสี่ พรรษา ด้วยอาการสงบ ก่อนหน้านี้ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไท หมอได้วินิจฉัยโรคว่า หลวงพ่อเป็นโรคขาดอาหารมาเป็นเวลา สามสิบ ปี ได้ให้สารอาหารประเภทโปรตีนกับหลวงพ่อเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย อยู่โรงพยาบาลได้ไม่นานก็กลับวัด เมื่อกลับวัด หลวงพ่อก็ยังได้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งครั้งเช่นเดิม โดยไม่เปลี่ยนความตั้งใจ หลวงพ่อยังคงคล่ำเคร่ง ในการสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ